สบายดีพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่เตียบ้านนา มื้อนี้ได้มีโอกาสมา เยี่ยมยามพี่น้องทั้ง ชนุมานพี่น้อง ทีมงานเฮามา สวัสดีสาวจิว
กับสบายดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ว้าโถใส่ชุดงามแท้มื้อคักแท้
วันนี้ทำมากินหมูกระทะน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง
เรามาเป็นทีม
มาเล่นสงกรานต์บ่
กราบสบายดี เอฟซี
มา
สามสิบสองช่อง
พูน
วันนี้มีแต่ดารา
มาครบทีมมันเนาะ
สิกินยังสิลักกินยังก็บ่ได้ลักดอก
นี่อาหาร
พี่น้อง
มื้อนี้นะโคตรโพ
ใส่อาหารโอ้น้องดาว
สามสิบสองซอง ซ่องอะไร
ช่อง
ซ่องยัง
เอายังน้องดาว
ไอเด้กับอัน
จ้า
กินให้กินยังไง
กินฮอทดอก
ว้า
น้องดาวจะเอาพ่อและอันนี้นะดาว
กินปูอาร์ต
นี่นี่เอาแล้วนี่
ฮะ ยังเอาแต่โตนั่น
เอาคือบ่เอาตัวนี้ตัวมันแสบนี่
ตัวนี้ยังบ่ได้เอา
ราคาเดียวที่บ่
ขอบพระคุณพี่
ไข่ไก่ไรค่ะ
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณคุณพี่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
เอา
มาเลี้ยงเด็ก
เอาน้ำ
เราจะเทสสาม
ๆ มาเลี้ยงเด็กๆ
เลี้ยง มาเลี้ยงเด็กๆเลี้ยงบ่ใหญ่จะเถื่อ
เลี้ยงบ่ใหญ่จักเถื่อ
อ่า
เลี้ยงอยู่เบิดปี
นั่นนั่นว่าไปได้เฮิงมาได้สิเลี้ยงคืนใช่ ฮะ
ให้ผัวรวยก่อนจ้า
เมื่อ เมื่อเมื่องานดองเพิ่นบ่ได้เมื่อเด้ดองน้องไผ่ มานี่ก็เลยมาซอยย้อนหลัง
ทั้งนี้ น้องไผ่ขันเฮ็ดหยังเอา
เอา
เอาหมู
เต็มที่เด้อ
เจ้าสิเอาบ่
คนน่ะเอาเต็มที่เด้อ
ไปเอาหมูเนี่ย
เอาตัวนี้และโต
อัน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 เจียวหยังก็อันตวดออกดังอะนะ
โตอยาก
หมูยังบ่ได้เอา
หยัง
เจียวอันออกดังนะ
วาซาบิบ่
ปลาร้า
เออ
หนูเอายังแหน่แล้วนี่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 จำ
เลือกเลยเด้อ
เอานะแม่เอาอีกอันหนึ่ง อันนี้หมูหนึ่ง นั่นนั่นเอาตัวนั้นค่ะหนู
กินแล้วจ่ายเองเด้อ
พักนี้
หูหูซึกว่าสิบ่เป็นหมื่นบาทผู้เดียวนี่เก็บเอาเก็บเอา
จ่ายเองเด้อ
เอาตาย
ให้หนูบ่จ่ายเอง
แม่น
ได้เลย วันนี้หนูเลี้ยงเต็มที่
เอ้าใส่ชุดงามใช่ปะ
งานระวังติดแดงอีกเด้อ
มันบ่าว เออแม่นเอ
ขี้โผ้นะเด้อ
ย
อย่าให้เห็นขี้โผฉันนะ
ไปหาถ่ายที่สบือสบีสักที่จะหน่อยติดแดงอีกของเฮาน่ะ
หอยยังบ่อันนี้พี่น้องบอกไป
เนื้อแรง
แจ่วคนเด้อค่ะ
มันก็
หอยบ้านเฮาน่ะบ่
โอ้
จ้ะ เอาสิบริการเองเลยเด้อพี่น้อง
คือจ่อยตัวนี้
จะคนก่อน
เก็บ เก็บบ่คือหมู่เด้อนางเก็บเก็บตัวที่เฮาบ่เคยกินพี่น้องเฮาสิเก็บไปแบบนี้
ลากเข้ามากี่คน สองสี่หก แปดสิบคนบ่
แปดสิบคนพอ
เก้าเก้า
หลายคนเด้อแปดสิบ
เก้าจ้าใครจะกินน้ำชั้นหอยน่ะใครผู้ชายมักไหมหอย เอาไปทำไมเนื้อปลา
นี่ลอง แม่น หอยตรงบ่เตี้ยบ้านหน้ามัก
ลูกหมู
สิ่งใหญ่
มีคน บ่มากมีคน
ดาว
อ้าวจ้า
ปลาบึก ปลาบึกเจ้า
หนีกุลโลเด้อ
ปลาบึกเจ้าได้หลายแล้ว
จ้า
เอาให้ดูกุลโล
บึกปลาบึกเจ้า
กุละโลปาด สิบริคานเมื่อบอก
นอนเฮียแล้วน้องดาว
เดี๋ยวเด้อจับอยู่ค่ะ
แล้วเด็ก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ฉันจะมากินเบียร์
เลยเอาได้แล้วโตเป็นค่ะ แล้ว
ใหญ่รุ่นประกาศ
ยังมีบริการบ่วง
อันนี้ก็จะเอาได้อยู่
บริการบ่วงแล้วก็
โอ้ยคิดฮอดคิดฮอดลูกชายเนาะ ดิว
หืม
คิดฮอดลูกชายบ่
เขาจะเอาแต่บ่วงแบบนี้พี่น้องมันจะสดง่าย
โอ้
บ่วงแบบนี้กินยาก
ก็เอาอยู่ใช้
หมูกระทะ ห้าน
หลายเด้อ เนอะ
ห้านอาหาร
ฉลอง
เฮงๆพี่น้อง อยู่สนุมาน
อันนะ ได้เสีย
อ้าววันกินหมูกระทะ
กินเบียร์ได้ผม เบียร์
ตั้งอยู่ห่างจากตลาดมาทาง ทางเบื้องใต้ บ่ไกลพี่น้องอาหารเพิ่นตั้งอยู่อัน
เดี๋ยว
คัน เอฟ ซี เขาอยากมากินก็มามาได้
ไอ้แล้วกูมีผู้เล่นให้
โปรโมทร้านให้เพิ่นได้ไหม เอา
ร้าน
ร้าน
หมูกระทะ
ห้าเก้าสี่เอง
เอา
แจ่วร้อนใช้สื่อ
ตั้งอยู่
ห้าเก้าสี่เอง
บ่สื่อร้านไม่ใช่สื่อร้านไหนเศร้า
เฮงเฮง
เฮงๆอันนี้
เฮงเฮงเออตัวเทิงร้านเฮงเฮง
อันนี้เฮงเฮง
ใต้ตลาดลงมาประมาณ
ถามถาม งานตลาด
อืมบ่ไกลพี่น้อง
เราคนครับ
เห็นป้ายดอกลงมาก็เห็นป้าย
เฮาเฮาสิเฮ็ดให้
นั่งตรงมันขายเลย
บ่เอา มาแบ่งกันบ่
อันนี้มาแบ่ง
เอาไหน
เอามาแบ่งมาดิเอามาแบ่งเอา
เด้เอาอันนี้อันนึงนี่นะ
ถาดถาดแล้วก็ถาดลูกได้นี่เอา เอาเอาถาดเอายังก็ได้มาแบ่ง หมูก็ใส่แต่ละถาด
ได้ยินบ่ ข้านหอดคืนคนแล้วแล้ว
นี่
ไม่กูป้อนหอดคืน
โอ้ ข้างปุ๊บฮ้อนปักเลยพี่น้อง
นี่หมูย่างไม่กินนะเจ้า
น้องไม้โอ้ใส่ชุดงามแท้มื้อนี้
ไม่ต้องรอนาน
เจ๊มองเนี่ย
หึ
เฮ้ยไปมียาวัดผม
ต้องต้องอยู่คนละขายข่อยเลย
มันจะกินบ่แซ่บ
เอารถนั่งรถนั่ง
จะเป็นยังจะบ่มาเลย
แต่ว่าย่างยืมตะกร้า
เสื้อบอกเลยให้มาผมมาผม
เออคุณยายมา
เอาจะไปอยู่ทางนั้น
บึ้งตึ้งบึ้งตาย
ตะกร้าจิ้มเต่า
น้องดาวยางกระทมมาอยู่บ่
อยู่ในห้างยาได้หลาย
ลืม
อ้าว
โอ้ก็นั่งผิงไฟแล้วว่านี่
หน้าเบียเดี๋ยวนี้บ่ไปทาง
นั่งผิงไฟเลย
นี่นักยางเขาแม่
ถ้าบ่ไปไกลก็ มาหอด
ขอหน่อย
แบ่งแบ่งหนู
ยางนักยาง
บ่ดึงดู
หยิบได้แล้วบ่เบียร์
จานแต่ละจานมันไม่โปกมาเลยแต่ละ
กินยากนะ
หยิบได้แล้วบ่
เอาไปแยกออก
อ่า
เพราะว่าคนตั้งน้ำหนักแล้วแยกได้มันแยก
กำลังเตรียมสถานที่
เอาเอาเอาไหลเอาไหล
ถ่ายเอาคนดีแน่
รอคุณยาย
ร้านนี้แซ่บอร่อย
จังว่าสร้างไปทานเลยมันมันมามันจะไปกินน้ำโลที่ปีได้หลายคน แกว่าเอาห้องเอาไปก่อนนะ
ถ้ามันบอกว่าก็หอมก็ได้
ระเบียร์เฮานะเฮ้ย
โอ้ยจับกับบ่
นี่ เอ้า
เออผมบ่ได้ไปเก็บตำรวจลิ้นเบียร์
โอ้กันละแม่
เอ้า ไอ้เก็บปาก
เนี่ยปกติ
กินกินอะไร
ปากก็ไม่ได้ยำเนาะ
มันสิกินได้
โอ้ย
อานุเอาหมูใส่
ฮะเอาใส่นี่นะป้า
เว้ยพ่อใหญ่ขาวแม่ง
มันจะเป็นอย่าง ใส่ให้มันครบเลยอันนี้ใส่รส
เมื่อพ่อใหญ่ขาว คนคิดว่าเจ้าของร้านที่ไหนพ่อใหญ่ขาว ปวดโสดเลย
ทำนี่บ่ได้เอามาน้ำมื้อนี้
ว่าได้บอกล่าเลยบอกล่าเห็นมาบอก
ว้าว ว้าวสุรพังอยู่
เว้าอยู่
เออ อย่าลืมฝากเล่าถุงหนึ่งเด้อ ในแปดถุงนั่นร้านบอกว่าการเก่าอีก
เอามาฝาก เอามาฝากแล้วอ่ะ
บ่ได้เอามาขั้นมากแบบหนึ่งสองสามหยองกันอยู่
พูดหน่อย
ก็เลยไม่ได้เอามานาน เมื่อเรามานั่งกินน้ำข้าวนี่นะเป็นบุญได้เนาะลูกเราก็มาเนาะ
เกียงคือเมื่อการเกียง
แม่นแหละ อ่ะ นี่น้องดาว จ้า ยัดใส่น้ำท่านสิเฮ็ดทาน
ยัดยัดเอาไม้ไหลเอาไม้ไหล
นะ มีหอยแล้วก็มีกุ้งอันนั้นเอาใส่
เอามาอีกแล้วอ่ะ
กับหอยกับปลาใส่ถาดละอันบาท
สอดไปทางนี้
เออกุ้งตัวลุ่มเนาะใส่หอยก็เก็บใส่ อันนี้บ่แม่นน้ำกินเด้ออย่าเข้าใจผิด
เอา
ไอเตี้ยผู้บ้านนอก
น้ำซุป กินได้เบิดบ่
อืม
บอกกับบาปอายเฮา
มา
เยอะผู้เดียวก็ได้แล้ว
บอกกับบาปอายเฮา
อันนี้ไหนเป็นตาป้อนแดดจะเอาลงมาสักวันที่บอก
แม่นผู้ในเมือง
มันจะเปื่อยบอก
มีดอกกลางละลายเด้อ
เออเสิร์ฟได้แม่เสิร์ฟไป
ไข่เราอยู่ไหนไข่เราน่ะ
เสิร์ฟแม่เท่าได้แม่ค่าดองถึงกว่าน่ะ ค่าดองยังนับสองหมื่น
<laughs> เงินมาหลาย
สองซอง ค่าดองกับน้องแต่งนอกเนาะ ค่าดองกับเจ้าของแต่งเอง
ไอ้เงี้ยมั้ยอะ
แต่งเอง
เอาจักสองคนแล้วก็ค่าดองถึงกว่าน่ะ
แล้วพี่นะอร่อยยัง
ผู้เดียวก็ยัง
โอ้ย
โอเคพี่น้อง
โอ้ก็ได้บอก
สิเว้าสู่พัง
กินก้อนบานนี่ฝากกดไลค์กดติดตามบ่าวเตี้ยบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ
หวยประเทศเป็นล้าน
สบายดี